ครึ่งหลังครับเป็นป.พิมลมาศครับได้เคลียร์ก่อนแล้วลุ้นยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ในครึ่งแรกครับเป็นทางด้านป.พิมลมาศครับที่ขึ้นนำอยู่2-1ครับ เป็น The Dark Area ที่นำไปก่อนด้วยครับแต่ว่าในครึ่งหลังครับในช่วงท้ายครับ มาเสียประตูที่2ครับพลิกกลับขึ้นมานำได้ครับป.พิมลมาศ เกมนี้ถ้าป.พิมลมาศตำแหน่งชนะได้ครับตำแหน่งแชมป์ก็ต้องบอกว่าแบเบอร์เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่า เงื่อนไขเดียวที่ป.พิมลมาศจะไม่ได้แชมป์ก็คือถ้าเกิดเกมนี้มาแพ้กับ The Dark Area ครับเสมอก็ยังได้อยู่ครับ ใช่ตรงกลางเล็กหลบสวยแล้ววันนี้แม่บอลยาวไปนิดนึงแล้วต้องยิงเร็วลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ แล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมครับ เสาสองยิงแล้วโอ้โหนี่บล็อกสองคนครับป.พิมลมาศโอ้โห ไปปล่อยให้มีพื้นที่ก็เกือบจะโดนเลยครับเมื่อสักครู่ ยังได้เป็นลูกเตะมุมโยนมาเสาสองอู้ได้ขึ้นลงแล้วเข้าซองครับเป็นโมเมื่อสักครู่ รุด ต่อต้นมาไม่มีใครครับ เล็กโอ้โหดูว่าจังหวะนี้ จังหวะที่กรรมการให้ฟาวล์ครับ เล่นสั้นครับเปียว จังหวะนี้ดูว่าเท้าอีกครับเปียวยังเก็บได้ครับอู้แล้วจังหวะนี้โอ้กรรมการให้ฟาวล์โดนเข้าจากด้านหลังครับ จังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับโอ้ระยะนี้หวังผลได้เลยครับเท้าขวาครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะยิงครับยิงได้ดีทั้งสองคนครับทั้งเปียวแล้วก็เล็กครับ กำแพง3คนครับป.พิมลมาศ โอ้แล้วปัดทิ้งออกมาได้ครับ ชิปมาโอ้โหลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ ให้เร็วออกมาทางขวากักไม่ทันครับแล้วไปปล่อยบอลตกแล้วก็แรงเกินไปครับโอ้เมื่อสักครู่ถือว่ายิงฟรีคิกได้ดีครับแต่ว่า ก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ The Dark Area ให้มาหน่อยนี้เอาแล้วแปะมาสวยครับโอ้โหบอลสุดท้ายเอาแล้วนี่ต้องปล่อยบอลครับออกมานอกเส้น ตัวให้ยัดมาลุ้น ดูว่าความใหญ่ลูกนี้บังแล้วจ่ายมาซ้ายสุดตัวล็อกกลับหลัง จังหวะสุดท้าย ลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ ไปใช้มือล้างไว้นิดหนึ่งหรือเปล่าจังหวะเมื่อสักครู่นี่กรรมการให้ฟาวล์ครับ โอ้แล้วฟรีคิกระยะนี้อันตรายเลยครับ การยิงโอ้โหปั่นลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ยังไม่ได้ครับประตูที่3เล่นสั้นครับ The Dark Area เราเล็กให้มาไม่ดีดูว่าไก่แต่อ้อมตัวแล้วลูกนี้ยาวเกินไปครับ
ไม่เป็นไรไก่ไม่เป็นไรเขาเห็น ไม่เป็นไรเพื่อน เขาเห็นไม่เป็นไรเว้ยเพื่อนรัก
เล่นสั้นครับ The Dark Area
กัดขวากัดขวากัดขวา
เปิดยาวเอาแล้วลูกนี้ดูว่ามงฉลับชนเสาแล้วจังหวะสองหลบแล้วผู้สาประตูออกมานอกเส้นครับลูกนี้ฟาวแน่นอนครับ โอ้ยังไงผู้ตัดสินวิ่งมาแล้วครับ โอ้จังหวะเมื่อคู่ออกมานอกเขตครับผู้สาประตูนี่ครับแล้วไป ตัดฟาวเนี่ยเสียใบเหลืองไปเลยครับโอ้โหแต่หลบผู้สาประตูไปแล้วโดนเกี่ยวไว้นิดหนึ่งครับ โอ้เมื่อสักครู่ได้เกิดเป็นในกรอบเขตโทษเนี่ยจุดโทษแน่นอนครับลูกนี้เสียเป็นแค่ฟรีคิกนอกกรอบเดี๋ยวต้องดูครับจะคุ้มหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหเสียฟรีคิกระยะอันตรายครับ เกือบจะจุดโทษเลยครับตรงนี้ครับแต่มีกำแพงครับเดี๋ยวต้องดูครับ ฟรีคิก สองคนโอ้โหกำแพงเนี่ย5 คนครับพอพิมลมาศ เลยลูกสูงแล้วเล็กยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับแม่จังหวะสุดท้าย ยังได้เป็นเตะมุมด้วยครับ The Dark Area ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับ โอ้โหเสาสองเนี่ยเพื่อนว่างอยู่ครับแม่ เปิดไม่ดีเองครับเล็ก ล็อกกลับมาลุ้นเอาแล้วจ่ายไม่ดีแต่สวนกลับมาขึ้นมาจังหวะนี้ โอ้โหนี่เพื่อนครับให้เสียงกันไม่ทันครับ มีตัววิ่งมาจากด้านหลังครับปอรุ่นมากแล้วแหย่ทิ้งออกไปได้ครับ คู่ ย้อนกลับมาเล็กตั้งช่องแล้วลูกนี้ดูครับไปทางซ้ายแล้วจ่ายทะลุช่องเอาแล้ว ยัดมาตรงกลางไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับป.พิมลมาศลุ้น เก็บบอลได้ทางขวาลูกนี้ยิงไกลเลยครับโอ้โหไม่ตรงต่อเลยครับ เล็กดูครับพยายามจะรอเพื่อนให้มารับบอลกันอยู่ครับ จ่ายทะลุช่องแล้วเปียวไปกับบอลลูกนี้โอ้โหยังต้องชมกับเบนซ์ไม่จ่าย จังหวะสุดท้ายครับเตะได้นิดนึงครับโอ้โหแย่นิดเดียวเนี่ยเสียจังหวะเลยครับ ย้อนกลับมาเล็กไปทางแคบอีกแล้วแม่จังหวะนี้ ไปทางเดินโดนแย่ทิ้งออกไปได้ครับ ให้มา กระดกแล้วแม่จังหวะสองลุ้นเก็บได้ เปิดเปลี่ยนแกนมาไก่ทางขวาไม่มีใครเติมให้มาตรงกลางก็ไม่มีใครแล้วจะสวนกลับครับตรงกลางเปียวเอาแล้วจับแต่งหน้าเข้าหาประตูแล้วลูกนี้จ่ายทะลุช่อง เอาแล้วจังหวะสุดท้ายเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับกรรมการไม่ให้ฟาวล์ด้วยจังหวะเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูออกมาช้าเกินไปครับ โอ้ออกมาเนี่ยเป็นกองหน้าของทางด้าน The Dark Area เป็นเล็กครับเมื่อสักครู่ โฉบตัดบอลก่อนจะถึงหน้าผู้รักษาประตูครับโอ้โหแล้วก็แย่เนี่ยผู้รักษาประตูนี่ยังไม่ได้นับเข้าซองครับกรรมการก็เลยไม่ได้ให้เป็นชาร์จเล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าเป็น The Dark Area มันต้องพูดถึงบอลก่อนจังหวะเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นครับ โอ้กรรมการให้เป็นลูก ได้ประตูไปเลยจังหวะนี้นี่ครับแล้วตอนนี้กลับสู่เกมครับ โอ้ป.พิมลมาศจะเสียอีกลูกหนึ่งไม่ได้แล้วครับถ้าเกิดทำเพิ่มไม่ได้ครับสกอร์นี้ยังเป็นแชมป์อยู่ครับ ถ้าเกิดโดนอีกลูกหนึ่งตามหลังขึ้นมาในงานเข้าเลยครับ เปลี่ยนตัวอีกคนครับ ตอนนี้อ้าวแล้วขึ้นมาทางซ้ายเปียว แต่งเข้าในอ้าวแล้วจังหวะนี้เปียวยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โหยิงจังหวะนี้โอ้โหใจหายวาบเลยกองเชียร์ของป.พิมลมาศครับ นี่บอลติดขัดเล็กๆน้อยๆข้อผิดพลาดครับป.พิมลมาศ โอ้โหวันนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดแล้วเจอกับ The Dark Area แล้วทำได้ดีวันนี้ เปิดฉลับนะครับ จังหวะนี้ เล่นต่อครับกรรมการไม่ได้เป่าครับเปียวให้มา โอ้โหแล้วจ่ายจังหวะนี้นี่ครับแม่ไปคนละช่องอีกครับ
ไม่เตะนะไม่เตะนะ
จังหวะนี้ป.พิมลมาศจะได้เป็นลูกทุ่มครับ ลุดตัวกระดกมาไก่โผล่มาไม่ดีจะสวนกลับขึ้นมาเล็กเอาแล้วกองหน้าดูบอลลงแล้ว เปียว สับหลอกออกซ้ายแล้วลูกนี้นะจังหวะสองยังเก็บได้ทางซ้ายครับ รอจังหวะนานไปหน่อยครับลูกนี้โมแต่ยังได้เป็นลูกทุ่งครับ The Dark Area ทางด้านซ้ายครับเล่นสั้นเลยครับ ให้มาตรงกลางเล็ก ตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ การยิงจากระยะแถวสองเนี่ยก็ถือว่ามีลุ้นครับวันนี้ฟุตบอลแล้วก็สนามค่อนข้างลื่นครับ ให้มาทางซ้ายครับโม ตั้งป้อมแล้วโยนลูกนี้ยังเตะทิ้งออกไปได้พี่บางห่อสองโมงคืนเพื่อน เตะทิ้งมาไก่พักอกลงแล้วยิงสวนเลยครับไม่ตรงกรอบว่าจังหวะนี้แม่นี่ครับรักไก่เลยครับ เขาออกมาทางขวาเอาตั้งฟอร์มแล้วลองยิงไก่ลูกนี้ก็ไม่ตรงเหมือนกันครับ The Dark Area นี่ครับการต่อเกมก็ทั้งสองทีมก็ตอนนี้จะเริ่มจะเก่งแล้วเพราะว่าถ้าเกิดไปเสียบอลในแดนหน้าแล้วโดนสวนกลับมาเห็นกันหลายๆจังหวะ โอกาสเสียประตูก็มีครับจังหวะที่ไปบุกกันไปเยอะๆแล้วเสียบอลในแดนหน้า โมงจังหวะนี้ บอลยังอยู่ตรงกลางครับไก่ ลุด เกี่ยวบอลลูกนี้เล็กยังไปแย่งจากเท้าเลยครับ แต่งเข้ามาเท้าขวาลูกนี้ก็ยังแหย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ เล็กให้มาลูกนี้ยังไปได้ด้วยครับแล้วย้อนกลับมาเล็ก ย้อนกลับมาที่ผู้สาวตูเลยครับ เสีย ตั้งป้อมแล้ว เล็กดูครับไม่รู้จะจ่ายให้ใครกันหน่อยนี้ เปิดขึ้นมาแล้วเปียวยิงโอ้โหไม่ตรงอีกแล้วครับแม่วันนี้ โอ้บอลเปิดจากหลังขึ้นมาหน้าเนี่ยค่อนข้างแม่นครับ The Dark Area ให้มาที่ไก่ จ่ายมาท็อปลื่นอีกครับจังหวะสองแย่งกลับมาได้ครับ โทษ มองขึ้นหน้าแล้ว ให้ออกมาตรงกลางครับเปียว เปิดโอ้โหไม่มีเพื่อนครับจังหวะนี้เล่นยากไปหน่อยครับเปียว บอลฉลับมาลุดพักอกแล้วจังหวะนี้ จะเปิดไม้ตรงกลางไม่ผ่านแล้วโม่ดักบอลได้จะสวนกลับครับให้มาซ้ายเปียว นี่ครับมีอยู่กัน 2-3 คนครับ The Dark Area ให้มาย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เล็ก โอ้ดูครับไปไม่ได้ ขวางมาลูกนี้ยังเก็บได้ครับบอลย้อนหลังนิดนึงยังต้องแก้ไขครับโมทิ้งบอลยาวก็เข้าซองครับจังหวะสุดท้ายครับ เอาแล้วลุกจับบอลจังหวะแรกไม่ดีครับลูกนี้จับยาวไปหน่อยครับ
ค่อยๆดีไปเฉยๆท็อปค่อยๆดีไปท็อปมาท็อปมา
เปียว จ่ายแล้วจังหวะสุดท้าย แล้วเล็กจังหวะนี้จ่ายเปียว ตั้งแล้วโอ้โหดูครับยังยิงไม่ได้นะดูกลับไปตั้งที่โม โอ้โหนี่เสียโอกาสไปเลยครับ ลูกเมื่อสักครู่แม่ไปแต่งกันหลายจังหวะเกินไปครับในรักแอเรีย โอ้จะเปลี่ยนอีกคนครับก็เอาเบิร์ดลงมาครับ เช่นเดียวกับปอพิมลมาศครับตอนนี้ถอดเอารุดออกครับ ให้มา บาง ชิปลูกนี้ไม่ดีครับ จังหวะสองกัดหมุนกลับมาอีกทีหนึ่ง ตัวชนทางขวาล็อกเข้าในจังหวะนี้ปั๊มบอลกันแล้วกรรมการให้เล่นต่อ ไปเก็บบอลกลับมาได้ครับThe Dark Area ขอสั้นๆครับเบิร์ด ดูจังหวะนี้ไม่รู้จะจ่ายให้ใครครับเบิร์ด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่โม่
ท็อปไม่ต้องไล่สูงท็อปไม่ต้องไล่สูงท็อป
ให้ออกมาเล่นกันสองคนครับเปียว โม เซตบอลขึ้นมาอยู่ครับ The Dark Area โมดออกมาทางขวา
เขาปล่อยเขาเล่นไปเลยแต่เขาปล่อยเขาเล่นไปเลย
โมด ให้มาเล็กดูครับยังหันยังพลิกบอลไม่ได้จังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับแม่โดนเข้าจากด้านหลังครับ จังหวะนี้เป็นลูกฟรีคิกครับกลางสนามเลยครับเราเล่นเร็วเลยครับ เปียว ยังเคาะบอลหาช่องกันอยู่ครับ The Dark Area เซตบอลกันจังหวะนี้โอ้โหเราจับบอลไม่ดีครับเบิร์ด ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับปอพิมลมาศ จ่ายทะลุช่องมาท็อปลูกนี้จับบอลแล้วพลิก โอ้โหนี่แล้วแต่งบอลหาเหลี่ยมยิงอยู่ว่าจังหวะสุดท้ายยิงฉลับออกหลังครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ โอ้เปิดมาเสาสองโป่งอ้าวแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จังหวะนี้ดูว่าไม่เสียประตูนี้สำคัญเลยครับป.พิมลมาศโอ้ได้ประตูหนีห่างเป็น3-2ครับ นี่จังหวะเมื่อสักครู่ไปปล่อยให้โหม่งโล่งทางเสาสองพี่ไก่โหม่งเต็มๆเลยครับ
มาเชิญ
เล็กยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ จ่ายทะลุช่องไม่ผ่านดีครับดักบอลได้สวยครับ The Dark Area เดียว ดูว่าหาบอลไม่เจอแล้วจังหวะสุดท้ายก็จิ้มออกข้างเลยครับ เนี่ยไปกันทางแคบครับเมื่อสักครู่
การเล่นน้องเนี่ย ไม่ใช่เลยไม่เกิน ตัวผิวเข้าไปขวาหน่อยตัว
โหม่งชงอ้าวแล้วจังหวะนี้แม่ผู้สาตัวออกมาใช้เท้าเล่นยังได้ยังเคลียร์ออกมาได้ครับป.พิมลมาศ
ไว้ไอ้ตัวไม่ต้องรีบ
ตัวให้มาชนลูกนี้แล้วโดนซากิครับ
ระวังระวังน้องระวังระวัง
จะเปลี่ยนตัวอีกคนครับ The Dark Area จะถอดใครให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ
ขวากัด กัดสั่งเบียร์เบียร์ยืนแบ็คขวา สั่งเบียร์ให้เบียร์ขยับยังไงกัดสั่งเบียร์เลย
เราฟรีคิกจังหวะนี้ครับอยู่ที่บอลอยู่เป็นท็อปครับ เล่นสั้นครับเรายิงโอ้โหยังเซฟด้วยขาครับ
นี่ยิงเหรอเยี่ยวอ่ะ สั่งน้องกูไม่ไหวว่ะนั่งตาหลับเลยพี่อ้น
ยังเป็นลูกเตะมุมครับ ชีฟมาเสาแรกยังหม่งทิ้งมาได้เสาสอง ยิงยัดบอลชาแลบ ยังไปเก็บได้ครับลูกนี้อ้าวแล้วจังหวะสองปั๊มบอลกันอยู่แล้ว ฝ่ามาทางขวาท็อปยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ เนี่ยความเด็ดขาดครับป.พิมลมาศยังดีกว่าครับ โอ้แล้วก็ได้2ประตูครับ พลิกกลับขึ้นมานำเป็น4-2เลยครับตอนนี้ สกอร์ตอนที่นำอยู่ ตอนที่ตีเสมอได้เนี่ยทางด้าน The Dark Area มีโอกาสเลยครับที่จะขึ้นนำครับ แต่ว่าหลังจากนั้นครับ พอมาเป็นป.พิมลมาศครับได้ประตูที่3แล้วก็ได้ประตูที่4ติดต่อกันเลยครับ ชิปขึ้นมาโอ้ในกรอบเขตโทษลูกนี้แม่ดูว่าถูกขีดกันอยู่แล้วผู้สาวตูออกมาเล่นเองจังหวะนี้ ออกบอลมาแล้วฝ่ามาได้ตรงกลางครับ เปียวจ่ายทะลุช่องมากจับบอลจังหวะแรกโอ้แล้วจ่ายให้บอลแรงไปนิดหนึ่งครับ ช่องนั้นสวยแล้วแต่ว่า น้ำหนักมันไม่ได้ครับ นี่ครับพยายามกระตุ้นเพื่อนอยู่ว่าเปียวจังหวะนี้หลุดขึ้นมาทางขวา จังหวะสุดท้าย ตัวให้มาซ้ายท็อป ตัวแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้พยายามจะ ยิงเล่นทางครับ ท็อป ย้อนกลับมาซ้าย ดูต่อบอลกันอยู่ครับท็อป ใส่จ่ายบอลไม่ดีแล้วจังหวะนี้ดูครับ โอ้โหเล็กพยายามจะแตะหนีก็ไม่ได้ครับ ยังได้ไปลูกทุ่มครับ นาทีสุดท้ายก่อนทดเจ็บครับ ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลัง1 นาทีครับ ขึ้นมาขาท็อปกระดกต่อไม่ถึงอีกครับ จังหวะ2ยังเป็นของ The Dark Area แล้วกระดกกบขึ้นมาซ้ายสวยเปียวยิงปั่นซ้ายก้อยก็ไม่ได้ครับ ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังให้1 นาทีแล้วตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว เอาแล้วท็อปดูดบอลลงหลบผู้สามตัวไปแล้วยิงลูกนี้ไม่ได้ครับ ยังได้เป็นเตะมุมนะซ้ายครับ ทีมาตรงกลางโอ้โหแล้วปัดได้จังหวะ2โอ้โหยังจับรับได้อีกครั้งหนึ่งครับเสีย ได้กลายเป็น super save เลยครับจังหวะนี้ให้บอลมาก็ไม่ดีครับ ขอโยนมากเก็บบอลมาได้ครับ เบียร์ ตัว จ่ายตามช่องนี้ ไก่ให้มาไม่ถึงแล้วจะสวนกลับโมด ปั๊มบอลกันอยู่ตู้ว่าไปเก็บบอลกลับมาได้ท็อปแล้วจังหวะนี้เข้าจากด้านหลังครับเสียฟาวล์เลยแล้วจังหวะนี้ ฟรีคิกกลางสนามเลยครับกัด เปิดลึกมาเอาแล้วแปะเรียบร้อยเลยไก่ โอ้แล้วเป็นแฮตทริกเลยครับ กัปตันทีมของด้านป.พิมลมาศครับพี่ไก่โอ้ยิงลูกนี้เสียบมุมที่เสาสองครับ เป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้ออกเป็นตั้งเตะครับแล้วก็ยิงยัดลูกนี้ก็ไม่ได้ครับตอนนี้เป็น5-2แล้วครับ ความห่าง3ประตูครับสำหรับป.พิมลมาศ ยัดเสาแรกไม่มีใครครับผมทิ้งออกมายังเป็นบอลทุ่มแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันแล้วขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เกมจบไปครับนี่ต้องบอกเป็นเกมสุดท้ายของทั้งสองทีมครับทั้ง The Dark Area แล้วก็ป.พิมลมาศครับ ได้บทสรุปแล้วครับสำหรับทีมที่จะเป็นแชมป์ครับ SEVENSOC SUNDAY League ครับประจำซีซั่น2ครับเป็นทางด้านป.พิมลมาศครับ วันนี้เกมสุดท้ายครับเอาชนะ ตามเป้าหมายของพวกเขาเอาชนะเดอะ